สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ แกนนำรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยอาทินายปานเทพพัวพงษ์พันธ์ นายจตุพรพรหมพันธ์ นายพิชิตชัยมงคล นายแก้วสรรอดิโพ นายสมศักดิ์โกเสสุข แถลงท่าทีการเคลื่อนไหว นายปานเทพบอกว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ถูกครหาและด้อยค่าก่อนหน้านี้ว่าการชุมนุมของเรามีนายทุนหนุนหลัง ขอแจ้งให้ทราบว่าตั้งแต่เราเปิดรับบริจาคถึงเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน มียอดรวมบริจาคทั้งหมด สามสิบล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกสิบ บาท มีผู้บริจาครวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพันสองร้อย คน เราคิดค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันแถลงข่าว การเดินรณรงค์จนถึงวันเวทีใหญ่ถ่ายทอดสด การรักษาความปลอดภัย อาหาร การเช่าเต็นท์ ทั้งหมดเราใช้ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท เหลือค่าใช้จ่ายสำหรับมอบให้ส่วนต่างๆของความมั่นคงประเทศ ยี่สิบแปดล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท โดยจำนวนนี้อยู่ในวัตถุประสงค์ของผู้โอนว่าจะมอบให้กองทัพภาคที่หนึ่งทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งที่จะต้องหักเงินทั้งหมดให้กองทัพภาคที่สองทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ในจำนวนนี้ทางกองทัพภาคที่สองประสงค์จะไม่รับเป็นเงินสด ตนจึงได้ประสานว่าต้องการสิ่งใดขอให้บอก ตนจึงแจ้งจัดซื้อจัดหาอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนลาดตระเวนป่าไม้ในเวลากลางคืนและสาธารณูปโภคเพื่อความปลอดภัยของทหารเช่นห้องน้ำสำเร็จรูปถังน้ำตู้คอนเทนเนอร์แผ่นพื้นคอนกรีตรถตัดหน้าขุดหลังล้อยางรถไถนาเครื่องปั่นไฟโซลาร์เซลล์เพื่อความมั่นคงของทหารให้ปลอดภัยที่สุดโดยรวมยอดเงินที่จะใช้ในส่วนดังกล่าวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทและเหลือเงินอีกประมาณ สอง ล้านบาทและจะประสานเพิ่มเติมเพื่อใช้เงินทั้งหมดให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกองทัพ โดยจะนำไปมอบให้ที่ปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ด้านนายจตุพรบอกว่ามติของคณะรวมพลังแผ่นดินประกาศชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหารและไม่เอานางสาวแพทองธารชินวัตรเช่นเดียวกันตนขอบอกไปยังพรรคเพื่อไทยว่าถ้าคุณรังเกียจการทำรัฐประหารตามที่ประกาศคุณไปรับเสียงสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงมาโหวตให้นายเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมคุณไปเอาพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐแล้วด่าพรรคประชาธิปัตย์เรื่องบอยคอตการเลือกตั้งแต่ยังเอาไว้ในพรรคร่วมรัฐบาล เกลียดเผด็จการก็นอนกอดอยู่กับเผด็จการ เกลียดรัฐประหารก็เอาสิ่งที่คณะรัฐประหารเขาส่งมาฉะนั้นอย่ามาอวดอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยคุณก็แค่นักผลประโยชน์ แต่ปากอ้างประชาธิปไตยใจคุณหนักกว่าเผด็จการหลายเท่านัก นายจตุพรระบุว่าส่วนพรรคประชาชนนั้นตนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมการปรับครม.จึงมีตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจถึงสองคนและการที่ออกแถลงการให้ประชาชนออกจากการชุมนุมตนอยากบอกว่าพวกเราแสดงตนรับผิดชอบไม่มีหน้าที่ยุให้คนอื่นไปชุมนุมแล้วตัวเองไม่รับผิดชอบ การจะรัฐประหารนั้นไม่มีใครสามารถกวักมือให้ทหารมาไม่มีใครทำได้แต่การรัฐประหารมันเกิดจากเหตุผลเดิมๆที่รัฐบาลทุจริตฉ้อฉลการแทรกแซงองค์กรอิสระสร้างความแตกแยกการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องการขายชาติไม่มีใครเรียกร้องการรัฐประหารได้และข้อเท็จจริงบนเวทีก็ไม่มีใครเรียกร้องและถามว่าพรรคฝ่ายค้านจะทำอย่างไรในการหยุดรัฐประหาร คือต้องทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพราะมีสามกรณีที่เข้าข่ายน่าสงสัยคือเมื่อคุณอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นหลบเลี่ยงภาษีตัว พี เอ็น การรุกที่ดินเขาใหญ่การโกงที่วัดสร้างสนามกอล์ฟอัลไพน์และบอกว่าจะโรยเกลือ อย่างไรก็ตามปรากฏว่าไม่มีโรยเกลือเหลือแต่สารส้มทุบเพราะถ้าไปยื่นยังศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องจริยธรรมนายกนางสาวแพทองธารจะไปก่อนที่จะมีโอกาสคุยโทรศัพท์กับสมเด็จฮุนเซนแต่คุณไม่ทำนอกจากนี้เมื่อพรรคภูมิใจไทยเสนอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบในประเด็นเรื่องความมั่นคงจากกรณีคลิปหลุดและพฤติกรรมต่างๆแต่พรรคประชาชนยังไม่เห็นชอบด้วยจนบัดนี้ถามจริงๆคุณเป็นฝ่ายไหนกันแน่ตนบอกเรื่องนี้ให้คุณไปทบทวนอย่ามาใส่ความประชาชนว่าเขาเรียกร้องรัฐประหาร ถ้าคุณได้ทำหน้าที่ของพรรคฝ่ายค้านปิดประตูการทำรัฐประหารโดยสิ้นเชิงแต่เพราะพรรคประชาชนไม่ทำหน้าที่ไม่โรยเกลือตามที่ประกาศแต่ไปโรยสารส้มแทน นายจตุพรบอกว่าขณะนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.เขาอยู่ประจำเป็นแนวหน้าให้พวกเราฉะนั้นในระหว่างนี้ประชาชนสามารถไปร่วมได้ทุกวันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์และต่อจากนี้เราอาจจะมีเวทีในอีกต่างจังหวัดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่อาจจะเลือกจังหวัดที่มีความพร้อมสามารถรวบรวมประชาชนจะ สามพัน ห้าพัน หรือหมื่นคนเราก็จัดทัพใหญ่ไประหว่างนี้ในกรุงเทพจะมีการปรึกษาและนัดหมายกันเป็นระยะและคาดหมายกันว่าเวทีใหญ่กันแบบสุดๆอีกรอบเอาไว้ประมาณกลางเดือนสิงหาคม ส่วนการนัดชุมนุมใหญ่กลางเดือนสิงหาคมนั้นคือประเด็นอะไรจะขับไล่รัฐบาลหรือไม่นายจตุพรระบุว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณขณะนั้นแต่เราพูดชัดเจนถึงข้อเรียกร้องเดิมที่ได้รับการปฏิเสธให้ทางสาวแพทองธารลาออกแม้บัดนี้จะถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วก็ตามในส่วนการปกป้องอธิปไตยเราได้ทำอย่างสมบูรณ์ในการให้กำลังใจแม่ทัพภาคสองแล้วค่อยนัดหมายกันใหม่ถ้าเป็นในส่วนของรัฐบาลการยกระดับขับไล่นายกและรัฐบาลมันก็มีช่องทางอยู่เท่านี้แต่ในระหว่างทางมันมีสถานการณ์เป็นจุดที่กำหนดว่าในสถานการณ์นั้นเราจะขับเคลื่อนอย่างไรทั้งหมดจะไม่ไกลเกินกว่าสถานการณ์และยืนยันอีกครั้งว่าไม่เอารัฐประหารเด็ดขาด ส่วนประเมินว่าการชุมนุมในกลางเดือนสิงหาคมนั้นจะได้รับการตอบรับจากมวลชนมากน้อยแค่ไหนนายจตุพรบอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความชอบธรรมของการชุมนุมเหตุผลในการชุมนุมจะเป็นตัวกำหนดในจำนวนและบัดนี้คนมีความรักชาติบ้านเมืองรักสิ่งที่ถูกต้องเขาแสดงพลังให้เห็นและเห็นว่าการชุมนุมนั้นเราปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาฉะนั้นนี่คือการยกระดับของการจัดการชุมนุมไปอีกระดับหนึ่ง